ไหนบ้าง คือปลาเต่าจระเข้ หรือสัตว์เดรัจฉานจำพวกอื่นบางพวกที่เกิดในน้ำ แก่ในน้ำตายในน้ำ ในเบื้องต้นคนพาลในโลกนี้นั้นติดใจในรส ทำบาปกรรมไว้ในโลกนี้ หลังจากตายแล้วเข้าถึงซึ่งความเป็นผู้อยู่ร่วมกับสัตว์จำพวกที่เกิดในน้ำ แก่ในน้ำตายในน้ำเหล่านั้น สัตว์เดรัจฉานจำพวกที่เกิดในที่โสโครก แก่ในที่โสโครก ตายในที่โสโครกมีอยู่ สัตว์เดรัจฉานจำพวกที่เกิดในที่โสโครก แก่ในที่โสโครก ตายในที่โสโครกพวกไหนบ้าง คือสัตว์เดรัจฉานจำพวกที่เกิดในปลาเน่า แก่ในปลาเน่า หรือตายในปลาเน่า สัตว์เดรัจฉานจำพวกที่เกิดในศพเน่า สัตว์เดรัจฉานจำพวกที่เกิดใน ขนมกุมมาศที่บูด สัตว์เดรัจฉานจำพวกที่เกิดในน้ำคลำ สัตว์เดรัจฉานจำพวกที่เกิดใน หลุมโสโครก สัตว์เดรัจฉานจำพวกที่เกิดในที่โสโครก แก่ในที่โสโครก ตายในที่โสโครก ในเบื้องต้นคนพาลในโลกนี้นั้นติดใจในรส ทำบาปกรรมไว้ในโลกนี้ หลังจากตายแล้วจึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับสัตว์จำพวกที่เกิดที่โสโครก แก่ในที่โสโครก ตายในที่โสโครกเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ทุกนี้กับทุกในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปรียบเทียบกันด้วยการบอกไม่ได้ สองร้อยห้าสิบสอง ภิกษุทั้งหลาย บุรุษพึงโยนแอกที่มีรูปเดียว ลงไปในมหาสมุทร ลมทางทิศตะวันออกพัดแอกนั้นไปทางทิศตะวันตก ลมทางทิศตะวันตกพัดแอกนั้นไปทางทิศตะวันออก ลมทางทิศเหนือพัดแอกนั้นไปทางทิศใต้ ลมทางทิศใต้พัดแอกนั้นไปทางทิศเหนือ ในมหาสมุทรนั้น มีเต่าตาบอดอยู่ตัวหนึ่งผ่านมาร้อยปี มันจะโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่ง เธอทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือเต่าตาบอดนั้นพึงสอดคอเข้าไปในแอกที่มีรูเดียวโน้นได้บ้างไหม ไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ แต่ถ้าเวลาล่วงเลยไปนานๆบางครั้งบางคราว มันก็จะสอดเข้าไปในแอกนั้นได้บ้าง พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เต่าตาบอดนั้น พึงสอดคอเข้าไปในแอกมีรูเดียวโน้น อย่างเร็วกว่า ที่เรากล่าวว่าที่คนพาลผู้ไปสู่วินิบาตคราวเดียวจะพึงได้เป็นมนุษย์อีกยากกว่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะในวินิบาตนั้น ไม่มีการประพฤติธรรม ไม่มีการประพฤติชอบ ไม่มีการทำกุศล ไม่มีการทำบุญ ในวินิบาตนั้น มีแต่สัตว์ผู้เคี้ยวกินกันเอง เคี้ยวกินสัตว์ผู้มีกำลังน้อยกว่า คนพาลนั้นจะเกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลคนจันทาน ตระกูลนายพลาน ตระกูลช่างสาร ตระกูลช่างรถ หรือตระกูลคนขนขยะ เช่นนั้น เป็นตระกูลยากจนมีข้าว น้ำ และสิ่งของเครื่องใช้น้อย เป็นไปอย่างฝืดเคือง เป็นแหล่งที่หาของกินและเครื่องนุ่งห่มได้ยาก และคนพาลนั้นมีผิวพรรณหม่นหมอง ไม่น่าดูต่ำเตี้ย มีความเจ็บป่วยมาก ตาบอดเป็นง่อย เป็นคนกระจอก หรือเป็นโรคอัมพาต มักไม่ได้ข้าวน้ำ ผ้ายานดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พัก และเครื่องประทีป เขายังประพฤติกายทุจริต ประพฤติวจีทุจริต ประพฤติมโนทุจริต หลังจากตายแล้ว จะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนักเลงการพนัน เพราะความพ่ายแพ้ครั้งแรกเท่านั้นจึงเสียลูก เสียเมีย เสียทรัพย์สมบัติทุกอย่าง และถึงการจองจำ ที่เป็นการสูญเสียอย่างยิ่ง ความพ่ายแพ้ของนักเลงการพนันผู้เสียลูก เสียเมีย เสียทรัพย์ สมบัติทุกอย่าง จะถึงการจองจำ เพราะความพ่ายแพ้ครั้งแรกนั้น เป็นเพียงเล็กน้อยแม้ฉันใด ความพ่ายแพ้ของคนพาลผู้ประพฤติกายทุจริต ประพฤติวจีทุจริต ประพฤติมโนทุจริตหลังจากตายแล้ว จะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ฉันนั้นเหมือนกัน นี้เป็นภูมิของคนพาลที่คนพาลบำเพ็ญไว้ทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสาม ภิกษุทั้งหลาย ลักษณะของบัณฑิต เครื่องหมายของบัณฑิต ความประพฤติไม่ขาดสายของบัณฑิตสามประการนี้ ลักษณะของบัณฑิตสามประการอะไรบ้าง คือบัณฑิตในโลกนี้ หนึ่งชอบคิดแต่เรื่องดี สองชอบพูดแต่เรื่องดี สามชอบแต่ทำกรรมดี ถ้าบัณฑิตใหม่ชอบคิดเรื่องดี ไม่ชอบพูดเรื่องดี และไม่ชอบทำกรรมดีเช่นนั้น บัณฑิตทั้งหลายจะพึงรู้จักเขาด้วยเหตุไรว่า ผู้นี้เป็นบัณฑิต เป็นคนดี แต่เพราะบัณฑิตชอบคิดแต่เรื่องดี ชอบพูดแต่เรื่องดี และชอบทำแต่กรรมดี ฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายจึงรู้จักเขาว่า ผู้นี้เป็นบัณฑิต เป็นคนดี บัณฑิตนั้นย่อมเสวยสุขโสมนัสสามประการในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลายถ้าบัณฑิตนั่งในสภาก็ดี ในตรอกก็ดี ริมทางสามแพร่งก็ดี ถ้าชนในที่นั้นพูดถ้อยคำที่สมควรแก่ธรรมนั้นแก่เขา ถ้าบัณฑิตเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ เป็นผู้เว้นขาดจากการเสพของมึนเมาคือสุรา และเมรัยอันเป็นเหตุแห่งความประมาทในเรื่องนั้น บัณฑิตจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า ข้อที่ชนพูดถ้อยคำที่สมควรแก่ธรรมนั้น ธรรมเหล่านั้นมีอยู่ในเรา และเราก็ปรากฏในธรรมเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายบัณฑิตย่อมเสวยสุขโสมนัสประการที่หนึ่งนี้ในปัจจุบัน สองร้อยห้าสิบสี่ อีกประการหนึ่ง บัณฑิตเห็นพระราชาทั้งหลายรับสั่งจับโจรผู้ประพฤติผิดมาลงอาญาด้วยประการต่างๆคือให้เฆี่ยนด้วยแส้บ้าง ให้เฆี่ยนด้วยหวายบ้าง ให้ตีด้วยไม้พลองบ้าง ตัดมือบ้างตัดเท้าบ้าง ตัดทั้งมือและเท้าบ้าง ตัดใบหูบ้างตัดจมูกบ้าง ตัดทั้งใบหูและจมูกบ้าง วางก้อนเหล็กแดงบนศีรษะบ้าง ถลกหนังศีรษะแล้วขัดให้ขาวเหมือนสังบ้าง เอาไฟยัดปากจนเลือดไหลเหมือนปากราหูบ้าง เอาผ้าพันตัวราดน้ำมันและจุดไฟเผาบ้าง พันมือและจุดไฟต่างคบบ้าง ถลกหนังตั้งแต่คอถึงข้อเท้าให้ลุกเดินเหยียบหนังจนล้มลงบ้าง ถลกหนังตั้งแต่คอถึงบั้นเอว ทำให้มองดูเหมือนนุ่งผ้าคากรองบ้าง สวมปลอกเหล็กที่ข้อศอกและเข่า แล้วเสียบเหลาทั้งห้าทิศ เอาไฟเผาบ้าง ใช้เบ็ดเกี่ยวหนังเนื้อเอ็นออกมาบ้าง เฉือนเนื้อออกเป็นแว่นๆเหมือนเหรียญกระสาบบ้าง เฉือนหนังเนื้อเอ็นออกเหลือไว้แต่กระดูกบ้าง ใช้เหลาแทงช่องหูให้ทะลุถึงกันบ้าง เสียบให้ติดดินแล้วจับเข้าหมุนได้รอบบ้าง ทุบกระดูกให้แหลกแล้วถลกหนังออกเหลือไว้แต่กองเนื้อเหมือนตั่งใบไม้บ้าง รดตัวด้วยน้ำมันที่กำลังเดือดพล่านบ้าง ให้สุนัขกัดกินจนเหลือแต่กระดูกบ้าง ให้นอนบนเหลาทั้งเป็นบ้าง ตัดศีรษะออกด้วยดาบบ้าง ในขณะที่เห็นนั้น บัณฑิตจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า เพราะเหตุแห่งบาปกรรมเช่นไร พระราชาทั้งหลายจึงรับสั่งให้จับโจรผู้ประพฤติผิด มาแล้วลงอาญาด้วยประการต่างๆคือ ให้เฆี่ยนด้วยแส้บ้าง ให้เฆี่ยนด้วยหวายบ้าง ให้ตีด้วยไม้พลองบ้าง ตัดมือบ้าง ตัดเท้าบ้าง ตัดทั้งมือและเท้าบ้าง ตัดใบหูบ้าง ตัดจมูกบ้าง ตัดทั้งหูและจมูกบ้าง วางก้อนเหล็กแดงบนศีรษะบ้าง ถลกหนังศีรษะแล้วขัดให้ขาวเหมือนสังบ้าง เอาไฟยัดปากจนเลือดไหล เหมือนปากราหูบ้าง เอาผ้าพันตัวราดน้ำมันและจุดไฟเผาบ้าง พันมือแล้วจุดไฟต่างคบบ้าง ถลกหนังตั้งแต่คอถึงข้อเท้าให้ลุกเดินเหยียบหนังจนล้มลงบ้าง ถลกหนังตั้งแต่คอถึงบั้นเอว ทำให้มองดูเหมือนนุ่งผ้าคากรองบ้าง สวมปลอกเหล็กที่ข้อศอกและเข่าและเสียบเหลาทั้งห้าทิศเอาไฟเผาบ้าง ใช้เบ็ดเกี่ยวหนังเนื้อเอ็นออกมาบ้าง เฉือนเนื้อออกเป็นแว่นๆเหมือนเหรียญกระสาบบ้าง เฉือนหนังเนื้อเอ็นออกเหลือไว้แต่กระดูกบ้าง ใช้เหลาแทงช่องหูให้ทะลุถึงกันบ้าง เสียบให้ติดดินแล้วจับเข้าหมุนได้รอบบ้าง ทุบกระดูกให้แหลกแล้วถลกหนังออกเหลือไว้แต่กองเนื้อเหมือนตั่งใบไม้บ้าง รดตัวด้วยน้ำมันที่กำลังเดือดพล่านบ้าง ให้สุนัขกัดกินจนเหลือแต่กระดูกบ้าง ให้นอนบนเหลาทั้งเป็นบ้าง ตัดศีรษะออกด้วยดาบบ้าง ก็ธรรมเหล่านั้นไม่มีในเรา และเราก็ไม่มีในธรรมเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตย่อมเสวยสุขโสมนัสประการที่สองในปัจจุบัน สองร้อยห้าสิบห้า อีกประการหนึ่ง ในสมัยนั้นกรรมดีที่บัณฑิตทำ คือการประพฤติกายสุจริต การประพฤติวจีสุจริต การประพฤติมโนสุจริตไว้ในกาลก่อน ย่อมคุ้มครองป้องกันบัณฑิตผู้อยู่บนตั่ง บนเตียง หรือนอนบนพื้น เปรียบเหมือนเงาของยอดภูเขาใหญ่ ย่อมบดบัง ครอบคลุมแผ่นดินใหญ่ในเวลาเย็น แม้ฉันใด กรรมที่บัณฑิตทำ คือการประพฤติกายสุจริต การประพฤติวจีสุจริต การประพฤติมโนสุจริตไว้ในกาลก่อน ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมคุ้มครองป้องกันบัณฑิตผู้อยู่บนตั่ง บนเตียง หรือนอนบนพื้นดินในสมัยนั้น ในเรื่องนั้น บัณฑิตมีความคิดอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ทำความชั่วไว้หนอ ไม่ได้ทำกรรมหยาบช้าไว้ ไม่ได้ทำกรรมเศร้าหมองไว้ เราทำแต่ความดีทำแต่กุศล ทำแต่ที่ป้องกันสิ่งที่น่ากลัวไว้ เราตายแล้วไปสู่สุคติของผู้ไม่ได้ทำความชั่วไว้ ไม่ได้ ทำกรรมหยาบช้าไว้ ไม่ได้ทำกรรมเศร้าหมองไว้ ทำแต่ความดีทำแต่กุศล ทำแต่ ที่จะป้องกันสิ่งที่น่ากลัวไว้ เขาย่อมไม่เศร้าโศกไม่ลำบากใจไม่กล้ำไร ไม่ทุบอกคร่ำครวญ ไม่ถึงความหลงไหล ภิกษุทั้งหลายบัณฑิตย่อมเสวยสุขสมนัสประการที่สาม นี้ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตนั้นยังประพฤติกายสุจริต ประพฤติวจีสุจริต ประพฤติมโนสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ บุคคลเมื่อจะกล่าวให้ ถูกต้อง พึงกล่าวถึงสวรรค์นั่นแหละว่าเป็นสถานที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจโดยส่วนเดียว ภิกษุทั้งหลาย แม้การเปรียบเทียบว่าสวรรค์เป็นสุขก็ไม่ใช่ทำได้ง่าย สองร้อยห้าสิบหก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงอุปมาได้อีกหรือไม่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าได้ภิกษุ แล้วตรัสว่าเปรียบเหมือนพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ และฤทธิ์ ความสำเร็จสี่ประการ เพราะความสมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการและฤทธิ์ สี่ประการนั้นเป็นเหตุให้เจ้าจักรพรรดินั้น จึงได้เสวยสุขโสมนัส พระเจ้าจักรพรรดิทรงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการเป็นอย่างไร คือจากแก้วอันเป็นทิพย์มีกำ พันซี่ มีกงมีดุมและส่วนประกอบครบทุกอย่าง ย่อมปรากฏแก่สัตราธิราชในโลกนี้ ผู้ทรงได้รับมูรธาภิเษกแล้ว ทรงสนานพระเศียรในวันอุโบสถสิบห้าค่ำ รักษาอุโบสถประทับอยู่ชั้นบนปราสาทหลังงาม กษัตราธิราชผู้ทรงได้รับมูรธาภิเษกแล้ว ครั้นทอดพระเนตรแล้ว ก็ได้มีพระดำริว่า เราได้ฟังเรื่องนี้มา ว่า จากแก้วอันเป็นทิพย์มีกำร้อยซี่ มีกงมีดุม และส่วนประกอบครบทุกอย่าง ย่อมปรากฏแก่กษัตราธิราชพระองค์ใด ผู้ทรงได้รับมูรธาภิเษกแล้ว ทรงสนานพระเศียร ในวันอุโบสถสิบห้าค่ำ รักษาอุโบสถ ประทับอยู่ชั้นบนปราสาทหลังงาม กษัตราธิราชพระองค์นั้น ย่อมเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิกระมัง ลำดับนั้นกษัตราธิราชผู้ได้รับโมรธาภิเษกแล้ว ทรงลุกจากที่ประทับ พระหัตถ์เบื้องซ้ายทรงจับพระพิงคาร คือพระน้ำเต้า พระหัตถ์เบื้องขวา ทรงชูจักรแก้วขึ้นตรัสว่าจักรแก้วอันประเสริฐจงหมุนไป จงได้ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ทันใดนั้นจักรแก้วนั้นก็หมุนไปทางทิศตะวันออก พระเจ้าจักรพรรดิพร้อมด้วยจตุรงคินีเสนา ก็เสด็จตามไป เสด็จเข้าพักแรมพร้อมด้วยจตุรงคินีเสนา ในประเทศที่จักรแก้วหยุดอยู่ พระราชาทั้งหลายที่เป็นปฏิปักษ์ในทิศตะวันออก พากันเสด็จมาเฝ้า แล้วกราบทูลอย่างนี้ว่า ขอเดชะมหาราชเจ้า พระองค์โปรดเสด็จมาเถิด ขอรับเสด็จพระองค์